บ
อันนี้เขาเก็บเห็ดหรือเปล่าครับ
อ่า
หวัด
มา
ดีครับ
มาดูเฉยๆครับสวัสดีครับ
มากับคุณซัมเมอร์คุณสิริ
สนใจซื้อข้าวไหมครับ
ซื้อข้าวเหรอ
คุณฮังเลครับ
ใช่รู้สึกว่าเมื่อวานนี้ไปส่งข้าวให้ที่บาร์หรือเปล่าครับ
ใช่คนที่โสดๆกันนะครับ
ผมเหรอ
ใช่ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ขายครับไม่ได้ขาย
<laughs> แบบนี้
ครับแค่นี้ครับ
น่ากลัวครับถือมีดด้วยผมไป บ๊ายบายครับ
ครับ ไม่ว่างก็ไม่ต้องโทรมาหรอกครับถ้ามันแบบจะลำบากขนาดนั้นน่ะ
แค่ถือมีดยังน่ากลัว อะไรอ่ะ
ปล่อยเขาครับไปไปแหละดีแล้ว
บายบาย
คุณไม่มีความกล้าหาญเลยชาญชัย
ครับ
จริง
ในการที่จะพิชิตอะไรหรือว่าทำอะไรคุณต้องมีความกล้าหาญ
จริงพูดไปครับมาว่าไป
ใช่
จริง
พี่ครับ พี่ครับใจเย็นครับพี่ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
กดผิด ถ่ายลงทวิตเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าจะตั้งชื่อทวิตว่าอะไรครับ
ไม่ต้องตั้งครับถ่ายเลยบอกว่า
ถ่ายเลยใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ค่ะ
เจอแบบ
สาวสวยหลุดสาวหลุดสี่ตุโอ้สี่คน
ตายแล้วตายแล้วมาสี่อยากกลับแปด
จะ
อ่ะ
อะไรอย่างงี้ไหมครับ
เออเออเอ้ยเอ้ยเออได้ได้ได้ค่ะได้ได้ได้เลย
อุ๊ยเออ ได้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 
โอเคไว้เจอ
มาสี่อยากกับแปด
เฮีย ผู้ขำอ่ะ
แป๊บนึงนะครับ
มามีไปทำอะไรไหมหนูจะไปโพเห็ดไปไหม
มามียังไม่รู้จะทำอะไรเลยลูกหนูทำอะไรบ้างอะ
ได้ครับไปแค่โพเห็ดอย่างเดียว
ไอ้ที่ซ้ำเต็มว่ะเห็ดมันเกินจำนวนกระเป๋าอ่ะ
จริงเหรอ
นี่ไงมีไปไหม
งั้นเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะไปไหม
เนี่ยเอาส่งให้มี
แล้วของฮังอ่ะแล้วของฮังอ่ะ
ของทางเอาแค่เต็มตัว
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ ใส่ในตัวมีไว้อ่ะ
อ่ะอ่ะได้ได้ พี่เจหนูฝากด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้เลย1051เหมือนพนักงานเก็บรถเลยอะในเนี้ยงานเทศกาลคานอะ
<laughs>
จริงเคยเห็นใช่ป้าเทศกาลคานรางวัลออสการ์
ใช่ใช่ใช่เหมือน
แบบ นี่แต่ตำแหน่งนั้นได้เงินดีมากนะโคตรโคตรมีเกียรตินะบอกเลยได้ขับรถแบบคันละ
หนึ่งศูนย์ห้า
หลายร้อยล้านอะ
เออแต่หนูว่าเขาจะเก่งหรือเปล่าอ่ะแบบถ้าขับชนนิดนิดหน่อยหน่อยๆทำไงอ่ะ
อะไรอะ
แต่ถ้าขับรถแบบว่าพนักงานขับรถแบบไปขูดอะไรอย่างเงี้ย
เขาต้องทำประกันอยู่แล้วในเครือ
แต่เขา อ๋อเขา
พนักงานคือเหมือนบริมีประกันของบริษัทไง
อืม อันนี้เดี๋ยวนะห้างให้ซัมเอาอะไรไปมั่งเอารถไป
ไม่นี่ไงกิฟเห็ดให้ม้าให้เต็มตัวมา
กิบแล้วกิบแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
ม้าเหลืออยู่ไหม ในตัว
เหลืออีก 10 โลอะ
เอาที่เอาของหนูไป กระเป๋าเลยครับ
เป๋า11เอ้ย 1051 1051
ซัมเก็บกุ้งไว้ไม่รู้ว่าจะเอาไปขายอะไรยังไง
เอาไปทำอาหาร
เอาไปทำอาหารมีตั้ง59ตัว
ใช่เอาไป
แต่อยากขายซัมอะเคยเห็นราคามันขึ้น1,200แล้วเว้ยแต่ไปขายไม่ทัน
ก็ขายสดก็ได้
ขายสดก็คุ้มอยู่นะ
เออ
ประกาศดิเนี่ยทวิตขายกุ้งอ่ะเผื่อมีคนสนใจ โพสต์บ่อยๆป่ะไปกัน
อ่ะไปไปไป
เขาเอาจูนออกแล้วปะมันดูแปลก
ไม่แน่
ๆรถบัส ทางรถบัส
แนะนำตัว ก็ดีนะเขาดูแบบอุ๊ยทำไมมีคนใส่ เน็กไทด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เก็บรถ
ขึ้นไหมหนูเห็นรถมาไหม
เห็นครับอ๋อแยกกันไปเหรอได้
ป่ะป่ะ
เดี๋ยวซัมขับตามไป
mark เลยลูก mark เลย รถรู้สึกมันเลี้ยวแข็งขึ้นอ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้ก่อนเลยครับมา
รู้สึกว่ารถมันเลี้ยวแข็งขึ้นนะ
เขาปรับแล้วบ้างเราหรือเปล่า
โอ้ยมีคนจกโทรศัพท์มีคนจกโทรศัพท์ เอา
เทียง
สเวนเซ่นเทียร์สองปะเทียร์สาม
เชียร์สามถ้ามีกี่คนอะ
โอเคหมดไปไป
เก้าปะ เก้านิดเดียว
แล้วก็คือเหลือรอดมาห้าคนเหรอ
มามีอยู่อันหนึง
ไม่ เหลือรอด
อ้าวเสียงเหมือนพี่เชอแตมเลย ไหนวะ
แอมไงเออ
อ้าว
มาได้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 เฮ้ย
มามีเก่งจังเลยครับ
อะไรวะ
มาได้มาได้อุ้ยดูไว้การไฟฟ้ายังจำไม่ได้เหรอ
เมื่อครับเมื่อครับเมื่อมีเก่งจังเลย
เลย
จำได้ไหมแบบว่าโครงการคนละครึ่งอ่ะเมื่อก่อนอ่ะจำได้ไหม
ครับก็คือเวอร์มากเลยครับ
อืมคือห้าคนอ่ะเขาอยากอยู่แก๊งหญิงล้วนจริงๆไง
ไป
อ๋อเออแต่ซัมอะว่าแก๊งหญิงล้วนมันก็อย่างที่ซัมบอกว่าแก๊งหญิงล้วนเล่น
อืม อืม
ไป
ถ้าเรา
เอ้า
ลงมาให้แล้วครับไปทางเลนฟ้าก็ได้ครับมา
กลับมาหน่อย
สแตมถาม
วะ28อะไรอ่ะ จะเลี้ยวแข็งมากเลยอะ
แบ็กกายมีเรื่องกับลูกกี้อีกแล้ว
จริงเหรอมีเรื่องเพราะอะไรอีกอะ
ค่ะ ไม่รู้อ่ะเห็นสภาเขาเรียกอ่ะแล้วก็ลูกหนูบอกว่ามี story
อือฮึ ก็ tier หนึ่งแล้วอะก็น่าจะมีอยู่แหละ
ใช่
มันก็ไม่น่าจะยอมหรอกแก๊งใหญ่แก๊งใหญ่มันก็ยังพอนี่กันได้ไง พอถูไถกันได้ไง แต่ลูกกี้มันเพิ่งมานี่ ก็แก๊งเดียวกับแพนด้านี่
ใช่ ใช่ เห็นปะตอนโพสต์เรียกหาลูกกี้ตั้งแต่เมืองวันนี้แล้วอ่ะ
แต่ก็ต้องระวังแหละ
ส่วนลูกหนูอีกคนนึงเขาไปอยู่กากินัง
กากีนังขอตัวไปใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ตามใจก็บอกให้เขาว่าแบบถ้ามันจะเติบโตหรืออะไรก็อยู่ที่เขาเลือก
อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน ใช่ไหมจ้าคนดู ถ้ามีโอกาสก็ต้องรีบคว้าไว้บางครั้งโอกาสมันไม่ได้มีบ่อย
ใช่ครับ แต่หนูก็บอกว่าให้ลูกเคลียร์กับบีจีให้แบบเคลียร์ๆก่อน ให้เคลียร์อะไรหมดแล้วแล้วก็มันไม่มีอะไรก็โอเค แต่ต้องบอกเขา แต่เห็นเขาบอกว่าเคลียร์หมดแล้ว
ๆอือฮึ ทีมมันก็ไม่อะไรหรอก
ครับ
เรื่องแบบเนี้ยมันให้โอกาสคนอยู่แล้ว แต่ทีมมันเหนื่อยหน่อยนะช่วงเนี้ยเหนื่อยจริงทีมอะ น้องต้องขึ้นไปทางเขาฝั่งนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้สึกว่ารถมันแข็งขึ้นน่ะ รถเลี้ยวแข็งขึ้นจัง เอ๊ะอืมเกือบ
<laughs> แกไปแล้ว <laughs> ซองยังไม่ขึ้น
ดีนะ ใช้เบรกตา กาวตาช้าง อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ขับวันเดียว control ยากขนาดนี้เลยหรือ
นี่ครับหาทางเข้าไปข้างใน
มาไม่มี มาไม่มีเต็นท์น่ะ จริงเหรอเขาเพี้ยนหนัก
พี่
เฮ้ย
มากเลย
เชอร์
ป้าสิริมองไปมองมาเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะมูนไนท์เหรอหรืออะไรนะพระเอกอะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เอ๊ะ
เอ้าตัวไอ้ซัมอยู่ในเต็นท์
อะไรออกมา
คนสองบุคลิกใช่ปะ
โอ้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 ใช่ใช่ มูนไนท์ใช่ป่ะซัมพูดถูกปะ
ใช่บุญไนท์บุญไนท์
เออเหมือนมูนไนท์เลยอะ
สตีเวนสตีเวนกับมาร์คใช่ไหม
ฮะ <laughs>
อันนี้สิริสิริกับอันนี้ สิริกับ อะไรดีอะ ดูเท่ใช่ปะดูเท่อืมดูเท่ดี
อีกหนึ่งร่างเออดูเท่เนาะดูเท่
ขาวขาว
หนูอะชอบรองเท้าอันเนี้ยที่ป้าซีใส่อ่ะเดี๋ยวชอบรองเท้าบูทอ่ะ มันดูเหมือนไอ้นี่ดีนะแบบพวกที่มีพลังวิเศษอ่ะ
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้
เพราะแบบว่าแบบเหมือนอยู่ในเวทมนต์กระทรวงเวทมนต์ใช่ไหม ลานิงลานิง
ของหนูมี
อ๋ออยากได้
ทำอะไรอ่ะสิริ
ที่มา
มีด
ทำอะไร
10
อ่ะ
อยู่อ่ะ
อันอยากได้ก็ไปเลยไม่ต้องไปแคร์อะไรยังไงเราก็จะต้องเอาอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่มันจะ
อ่ะตามนั้นก็ได้
คิดซะว่าคนอื่นเขายังตีบูปินเป็น10รอบเลยยังมันยังแบบสูงกว่าเราอ่ะ
อืมก็จริง
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าคิดอยาก
จริงจริง
โดยเฉลี่ยบูปินเขาตีกี่ทีกี่ทีติดอ่ะซัมอยากรู้อ่ะ
ได้ก็เอาไปเลย บางคนยัง 3-4รอบเลย
อื
ใช่ถูกไหมล่ะมันก็ยังมีมูลค่าสูงกว่าเราอ่ะ
ม
ใช่ค่ะ
ยังไงเราก็อยากได้อยู่แล้วไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อย
ไม่ซัมอะ ไม่ชอบเห็นเงินในบัญชีลดลงเว้ย
ไม่เดี๋ยวเราก็หาใหม่เงินมันหาได้อยู่แล้ว
<laughs> ใจมันสั่นอ่ะใจมันสั่น
ใช่เดี๋ยวนี้เงินมันหาง่ายเยอะเลย
ไปเลยไปตีเลย
อ๋อ
มันต้องค้า
ตีอะไรอ่ะ
โอเค
เป็นกล่องและตี
ตีอะไรอ่ะ
ตีมีดไง
ต
ตีมีดเหรีอ
ค่ะตีขึ้นมีดใช่ค่ะ
เหลือกี่
ได้บูปิน
ใช่
ชุดอ่ะ
ยังได้ บูปินยัง
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
เหลืออะไรอ่ะซัมเมอร์
ตอนนี้เหลือ
ปูนเดี๋ยวเอาที่หัง
150 ถุงเหลือ50ถุง
บูปิ
แล้ว
50ถุงเอาที่
นตี
ก็
หังให้ยืม
แล้วก็ไวเบสองก้อน
อือหือบูปินตีกี่
โอ้โหเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ทีอ่ะ
ไวเบนี่ต้องไปซื้อปะ
บูปินสองทีค่ะพี่
อ่าฮะ อุ้ยโชคดีจัง
ถือว่าโชคดีใช่ไหมอ่ะ
ใช่โชคดีบางคนสี่ห้าทีก็ไม่ติด
เดี๋ยวนะไวเบนี้ไปซื้อก่อนไหมอ่ะ
อืม
หิวข้าวแล้วอ่ะ
ไม่ไวเบ90,000สองก้อนก็200,000แล้วก็เหลือแสนเดียวเงินไม่พอไง
ก็100,000แล้วก็ขาดอีกเท่าไหร่มัน200ชุดก็20,000ยืมก่อนไหม
ไม่แต่ว่าสองชุดซัมทำตีไปแล้วซัมเหลือ ต่ำกว่า100ชุดอะกี่ชุดไม่รู้จำไม่ได้ 70มั้ง
ก็นี่ไง ก็นั่นไงก็แป๊บเดียว70ก็ประมาณหมื่นนิดๆปูน
อืม
พนักงานเก็บรถ
ยืมก่อนไหมล่ะ
เดี๋ยวซัมต้องดูก่อนว่าซัมขาดอะไรมั่ง
อย่าไปให้ค่าเขาเลยค่ะทุกวันนี้ก็ยังปวดหัวอยู่กับเขาเลยพฤติกรรมของเขา
นึกก่อนมันมีอะไรที่ขายได้มั้งเอ้ยหมดแล้ว
มีปูนที่ขายได้
อืมหนูมีประมาณ 300เกือบจะ50ถุงแหละ
รวยเลยอ่ะ รวยเลยอ่ะมี500กว่านี่รวยเลยอ่ะ
โห2,000นะซัมก็ขายออกนะซัมขายออกไปก่อนหน้าเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะสี่
ขายปูน 500 ถุง
สิบถุง ฮะขายปูน500พี่เกียร์มี1,000ถุงเลยอะ
ใช่
ซีเรียสไปไหน
2.2แต่เขาขายเรทแพงอยู่นะ
อีเหี้ย
2,200มั้ง
เฮ้ย เขาก็มาข่มแล้วอ่ะข้างหลังเขามาเป็นกลุ่มชายเรามาเป็นกลุ่มหญิง
เออมีใครแบบเซียนเซียนเรื่องซา สร้างเฉย
สร้างสะ
<laughs> มีใครสร้าง สร้าง Discord บ้างอ่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
คือ
เซียนเลยอ่ะ
มันหนูไม่รู้เรื่องเลยอะ
ไม่เสียเหมือนกันนี่ก็ไม่ค่อยได้เข้าไม่ค่อยได้ตอบเหมือนกัน
ของซัมน้องสร้างให้อ่ะแล้วก็ดาบช่วยแต่งให้
เดี๋ยวจะ อืม
เอาหนูก็อยากได้มีคนมาช่วยแต่งจัง
ไม่ มันมีคนจ้างนะมันมีคนรับจ้างทำนะ
ไม่อันนี้คือสร้างแค่ดิสแก๊ง
อ๋อ แก๊งเราอะนะ
สร้าง ใช่เป็นสร้างสร้างของฉันเองหรือว่าเป็นกลุ่มของเพื่อนวะเนี่ย สร้างสร้างไปก่อนแล้วกัน
อ้าวแล้วอันเก่าที่เรามีล่ะ
มันมีพี่ชมบอกว่ามันมี ถ้าพูดอย่างนี้ได้ยินปะมันเป็นไม่อยากเตะใครออกอะเข้าใจปะ
เราก็สร้างเป็นแบบว่ายศที่มองเห็นห้องนี้ยศนี้ที่มองเห็นห้องนี้แล้วก็ยศที่มองเห็นแบบว่า
อืม แล้ว ประเด็น
หึ
ฮัลโหลครับ
หึ
อันนี้คือใครครับเนี่ยผมลบเบอร์ไปแล้วครับ นะครับ อะไรครับ
อือหือ
ครับเพื่อนไปกับแฟนคือทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงบินไม่สูงหรอกนะ
ใช่
<laughs>
ใครแอบมีแฟนคนเดียวก็ไม่สูงหรอกนะเฮ้ย
อืม ใช่นะคะไม่มีนะครับ
ถ้าไม่แบ่งกันอะถ้าแฟนไม่แบ่งกันก็คือไม่
ใช่
ใช
ต้องมาคุยกันเล่ยนะ
ใช่ถ้าแฟนไม่แบ่งกันไม่ต้องคุยกันนะถ้าแบบมีแล้วก็ไม่แนะนำ
ใช่ ใช่
เอ้ย
เพื่อนต่ออีกคนนึงไม่เอานะ
เดี๋ยวนะอันนี้หมายถึงใครครับ
ใช่ อุ๊ย แค่นี้นะ
หมายถึงพี่ฮารุชัวร์
มา มาโพเห็ดครับ
อันนี้เขาเก็บเห็ดหรือเปล่าครับ
อ่า
อ๋อ
มา
หวัดดีครับ
มาดูเฉยๆครับสวัสดีครับ
มากับคุณซัมเมอร์คุณซิริ
สนใจซื้อข้าวไหมครับ
ซื้อข้าวเหรอ
คุณฮังเลครับ
ใช่ รู้สึกว่าเมื่อวานได้ไปส่งข้าวให้ที่บาร์หรือเปล่าครับ
ใช่คนที่โสดๆกันนะครับ อืม
ผมเหรอ
ใช่ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ขายครับไม่ได้ขาย
<laughs> มามี
ครับแค่นี้ครับ
น่ากลัวครับถือมีดด้วยผมไป
ครับไม่ว่างก็ไม่ต้องโทรมาหรอกเขาถ้ามันแบบจะลำบากขนาดนั้นอ่ะ
แค่ถือมีดยังน่ากลัว
ปล่อยเขาครับ ไปแหละดีแล้ว
บายบาย
คุณไม่มีความกล้าหาญเลยชาญชัย
จริง
ในการที่จะพิชิตอะไรหรือว่าทำอะไรคุณต้องมีความกล้าหาญ
จริงพูดไปครับมาว่าไป
ใช่
จริง
กล้าได้กล้าเสีย
จริง
แต่ถ้าคุณนะอยากได้เมียคุณก็ต้องกล้าเสียปะล่ะเออ
ถูกกล้าเสียคนอื่นเพื่อมาเอาเมียเอาไม่ใช่
การเสียตัว
ไม่กล้าเสียเมียเพื่อไปเอาคนอื่นหรือเปล่า
อ๋อเสียเมียเพื่อไปเอาคนอื่น
อ๋อเสียรักเกี่ยวเมียเพื่อไปได้คนอื่น
จริงพูดไปว่าไป
เอ๊ะเกือบ
ที่มีก็มีแต่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับโทษทีนะ ไปขาย คือยืนแอคขออนุญาตถ่ายรูปนะครับยืนแอคขนาดนี้
<laughs>
มีอยู่ข้างเลย
แล้วขอเลขที่เท่าไหร่อ่ะมาถ่ายรูปลง story หน่อย
ได้
โทษนะครับเอาถ่ายก่อนเลยครับ
ขอถ่ายรูปลง story หน่อย
เลขอะไร
ซ้ำเหรอ
ใช่
277
ชื่อตัวหนังสือแรกมันอะไร ชื่อว่าอะไรถ้าจะพิมพ์เอา
อ๋อชื่อท่า
อักษรแรกคืออะไร
แพนกวินโพส 4v4
5หรือ V4 อ่ะ
4ครับ
โพส 4 V5 ถูกไหม
โพส 4 V4
ฮะอะไรนะเลขอะไรอ่ะหาไม่เจอ
เป็นแพนกวินโพส 4 V4 ค่ะ
พิมพ์ PE ครับมีต้องหันหน้ามาทางนี้ พี่เชิญเนาะต่างพวกเนาะ
กูต้องทำไงอะอะไรนะ
PE Penguin Post 4 V4 เฮ้ยเกาะซอมบี้น่าไปมากเลยนะรีบไปทำก่อนเขาจะปรับ P Penguin Post 4 PE Post 4
มันมีอะไรเหรอมันดีขึ้นเหรอ
ใช่เขาบอกว่ามันดีขึ้นรีบไปเอามาทำ AD อ่ะก่อนที่ AD จะปรับ
AD จะปรับอีกแล้วเหรอ
ทำอะไรกันครับ
ถ่ายรูปค่ะแป๊บนึงค่ะ
เก็บเสร็จแล้วครับ
ตามสบาย
ครับ
ถ่ายด้วยได้ไหมเนี่ย
เขาจะปรับอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ครับพี่ครับถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับครับพี่ครับพี่ครับ
พี่คะถ่ายรูปให้หน่อยค่ะพี่กะอย่าเพิ่งไปค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวต้องมีเหยื่อไหม
1 2 3 เวอร์นะสวยเวอร์
เออ ตึงกันจัดอ่ะอืม เฮ้ยมีคนอยู่พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ พี่ครับใจเย็นครับพี่ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
กดติด ถ่ายลงทวิตเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่า ถ้าตั้งชื่อทวิตว่าอะไรครับ
ไม่ต้องตั้งครับถ่ายเลยบอกว่า
ถ่ายเลยใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ค่ะ
เจอแบบ
สาวสวยหลุดสาวหลุดสี่ตัวโอ้สี่คน
ตายแล้วตายมาสี่อยากกลับแปด
จะ
อ่ะ
อะไรอย่างงี้ไหมครับ
เออเออเอ้ยเอ้ยเออได้ได้ได้ค่ะได้ได้ได้เลย
อุ๊ยเออ ได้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 
สนใจไว้โจ
มาสี่อยากกับแปด
ไป
เฮีย คู่ขำอ่ะ
แป๊บนึงนะครับ
พี่
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
อืม หู
สวยไหมครับ
สวยเวอร์น่ะ
ครับผม
แล้วเราจะไปยังครับเนี่ย
ปะปะปะ
ไปไป แหมชื่อทวิตเนาะ ว่าจะไปอาบน้ำ
โหเขาทักทุกคนเลยนะตัวเนี้ย
ถ้าเราออกไม่ปกติอะห่าง
ไปขายก่อนนะ
ป้าสิริหนูฝากขายด้วยได้ไหมคะ
ออกข้างหน้าพุ่งเลย
ขออุ้ยอันนี้รถใครอะ ขออุ้ยรถใครอะ ฮัลโหล
อาซิริสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยเราจะพุ่งไปข้างหน้า
รถ รถฟูเรียใครอะคะ เอ้ย
48ครับ 48
เอ้ยฟุต <laughs> 48ใครอะฮัลโหล
ไม่รู้เหมือนกันคนนี้มั้ง
ฮัลโหล48หนุ่มป้าไอ้หนุ่ม
งง เธอ
อันนี้เรียกผม
อันนี้ อันนี้รถพี่ชายหรือเปล่าครับ
เธอทวงตังค์พี
ไม่ใช่ครับผ่มมาคันนู่น
แซมให้หน่อยเดี๋ยวบางแซมอะ
อ่ะงั้นออกทางอื่นก็ได้
มาทงรถเธอ
บางแซม
พุ่งไงวะเนี่ย
เอ้ย6,800
เราต้องไปทางนั้นนะดิแป๊บนึงนะ อุ้ยขอโทษลูกลูกลูกขอโทษ เอาเฮ้ย
มันต้องพุ่งออกข้างๆตรงนี้ค่ะมาเดี๋ยว
ใช่ใช่
ไม่เดี๋ยวหนูจะถอยให้ก่อนม้าถอยไปก่อน
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาแบบถอยหลังก่อน เอ๊ะถอยไม่ได้ โอเคไหม อ่ะ โอเค เอ๊ะ ออกไงวะ
<coughs>
หาเรื่องกันให้เราเนี่ย
เอออยากฟังเมาด้วยอยากฟังเมาด้วย เดี๋ยวเมาอีกรอบนึง เดี๋ยว
ด้วยด้วยฟังด้วย
เดี๋ยวฟังเมาอย่าเพิ่งเมาอย่าเพิ่งเมา
เอ๊ะ อะ
พุ่งไปเลยครับนี่พุ่ง
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไป ได้อยู่ครับกลับไม่ได้
ได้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 อยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้อยู่
มาจะแบบจะพุ่งสวย
เขากลับไม่ได้
ๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ได้อยู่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 
อ่ะรอบเนี้ยได้ชัวร์มา ไปครับมิ
ฟู
สวยครับสวยสวยครับ
นี่เวอร์ได้อะเวอร์เวอร์เวอร์
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.